หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นักเตะคลาสใหม่ฉายแสงสปอตไลท์ที่ฟอร์มเยี่ยมถูกจับตามองและผู้เล่นที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮาพร้อมเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียวสนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับแคมดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษอร่อยถูกใจทุกเมนูไกลสนามบินขอนแก่นโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาสนุกเข้มข้นบางคู่เป็นไปตามที่คาดเอาไว้บางคู่พลิกล็อกครับและก็สมเป็นพรีเมียร์ลีกที่ยากต่อการคาดเดาเป็นลีกที่ตื่นเต้นที่สุดเหมือนเดิมของเหล่าคอบอลคืนนี้ทีมรักของพวกเราจะลงสนามช่วงเวลาสองทุ่มตรงแมนเชสเตอร์ซิตี้ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมเพื่อนกำลังเชียร์และลุ้นไปด้วยกันฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับผลสกอร์พรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันเสาร์จบลงไปเจ็ดคู่อาร์เซนอลชนะสเปอร์สามต่อหนึ่งบอร์นมัธเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อศูนย์พาเลซแพ้เชลซีหนึ่งต่อสองฟูลแลมแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งต่อสี่ลิเวอร์พูลเสมอไบรตันสามต่อสามซาแธมป์ตันแพ้เอเวอร์ตันหนึ่งต่อสองและคู่ดึกเวสต์แฮมชนะวูฟแฮมป์ตันสองต่อศูนย์ต่อเนื่องจากบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เอริค เทนฮากพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดที่ลุ้นกลับมาลงสนามในเกมคืนนี้ผมบอกเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจออยากให้เขามีความสุขยิ้มในทุกๆวันในทีมจะเตรียมวิธีการซ้อมที่ดีที่สุดให้เขาแค่ต้องสร้างผลงานออกมาสนุกไปกับการเล่นฟุตบอลเพราะถ้ามีสิ่งนั้นผลงานก็จะดีตามมาเองเทนฮากยืนยันมาตั้งแต่แรกว่ามาคัส แรชฟอร์ดจะมีส่วนสำคัญในทีมของเขาครับและทีมกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่เพื่อเก็บกองหน้าที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ให้อยู่กับสโมสรต่อไป มีข้อมูลจากนักวิเคราะห์ที่พูดถึงความสำคัญของมาคัส แรชฟอร์ดและอองโตนี่ มาร์เซลในยุคเอริค เทนฮากว่าถ้าพวกเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะส่งผลต่อแท็กติกเอริค เทนฮากแน่นอนเพราะทั้งคู่เป็นนักเตะที่มีความเร็วสามารถเล่นงานแผงเกมรับของซิตี้ได้รวมถึงการเคลื่อนที่ในแดนหน้าคู่ต่อสู้อย่างมีคุณภาพซึ่งหากทีมไม่มีพวกเขาเกมแดนบนอาจจะแตกต่างออกไปบ้างแต่ถ้าลงเล่นได้ก็จะเพิ่มความน่ากลัวในแท็กติกของกุนซือปีศาจแดงมากขึ้นส่วนเรื่องเกมรับนั้นกูรูฟุตบอลให้จับตาดูการดวลกันระหว่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กับลิซันโด มาร์ติเนซที่เคยดวลกันมาแล้วสมัยอยู่ทีมเก่า เจมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความเห็นว่าการรับมือกับฮาแลนด์มาร์ติเนสต้องมีลูกล่อลูกชนอาจจะมีลูกตุกติกบ้างแต่ก็ต้องเล่นให้ละเอียดลดความผิดพลาดให้น้อยที่สุดเพื่อจะหยุดกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดอย่างจอมานบู ลิซานโดชนะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งไป สิบแปด ครั้ง Recovery Ball เก็บบอลสองมาครองได้ สามสิบแปด ครั้ง และเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตราย ยี่สิบแปด ครั้งตลอด หก เกมแรกในพรีเมียร์ลีก ในแผงมิดฟิลด์ของเทนฮากหลังจากที่ สาม ตัวหลักเล่นได้ยอดเยี่ยมทั้งแม็กโทมิเน เอริคเซ่น และก็บรูโน่ แต่ก็มีคำถามว่าเขาจะให้โอกาสคาเซมิโร่ในการออกซ้ายเป็นตัวจริงบ้างหรือไม่ เพราะเป็นนักเตะระดับ World Class เกมใหญ่แบบนี้อาจจะดึงดูดให้เทนฮากเลือกใช้มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คน คือแม็กโทมิเนและคาเซมิโร่ และ drop ตัวรุกออกไป หนึ่ง คนระหว่างเอริคเซ่นหรือบรูโน่ ถ้าเขาทำแบบนี้และผลการแข่งขันไม่ดีก็อาจจะเจอเสียงวิจารณ์เหมือนกันครับ ว่าเหตุใดไม่เลือกใช้ทีมแบบเดิมที่ทำผลงานได้ดี แต่ในทางกลับกันถ้าเลือกใช้แบบเดิม และผลงานไม่ดีเป็นไปตามที่หวัง ก็จะถูกตั้งคำถามเช่นกันว่าการส่งมิดฟิลด์ตัวรับสองคนลงสนาม อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าเทนฮากจะเลือกแบบใด ชุดเดิมที่ทำได้ดีมาโดยตลอด หรือมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทุกอย่างวัดที่ผลการแข่งขันเมื่อเกมจบลง สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม แมนซิตี้ไม่มีจอห์นสโตนและคาวินฟิลิปที่บาดเจ็บ ขณะที่เอเมริกลาป็อกกลับมาซ้อมได้แล้วยูไนเต็ดขาดแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่บาดเจ็บไปเป็นคนล่าสุด มาคาส แรชฟอร์ดและอองโตนี่ มักซาลุ้นกลับมาลงสนาม ดอนนี่ ฟานเบก มาตินดูบราฟกา แอรอนวิสซากาและเบรนดอนวิลเลียมสี่คนนี้น่าจะยังไม่พร้อม สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม แมนซี่ของเป๊ป กัวเดียล่ามาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเอเดสัน กองหลังสี่คนคายวอลเกอร์ ลูเบนดิอาส นาธานอาเก้ และจอคันเซโล กองกลางสามคนเควินเดบรอย โรดี้ และอิลคายกุนโดกัน สามตัวด้านบนมีแบโดซิลวา เออร์ลิง บราวฮาแลนด์ และฟิลโฟเดน แมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกัน ผู้รักษาประตูเดวิดเดคา กองหลังสี่คนเดียโกดาโล ราเฟลวาลา ลิซาโดมาติเนส และไทเลลมาลาเซีย กองกลางสามคนบูโน่แฟนเดส สกอตต์แม็กโทมิเน และคริสเตียเอริกเซน สามตัวด้านบนครับ อันโตนี่ มาคาส แรชฟอร์ด และจดอนซานโช รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่ไมเคิลโอลิเวอร์ ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ คือพอลเทียนี่ เว็บไซต์ต่างประเทศส่วนใหญ่จะให้แมนซิตี้ดูดีกว่าแมนยูไนเต็ดครับ ฮูสกอร์บอกว่าซิตี้จะเบียดชนะ สองต่อหนึ่ง Sky Sport บอกว่าซิตี้จะชนะ สองต่อศูนย์ มีให้เสมอกันบ้างเล็กน้อย ผลพผีแดงคิดว่าสกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่ร่วมแสดงความเห็นกันได้ ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หนนี้หลายฝ่ายประเมินว่าถ้ายูไนเต็ดต้องการจะขึ้นไปลุ้นบนหัวตารางแบบยาวๆ อย่างน้อยต้องมีแต้มขณะที่ซิตี้ของเป๊ปไม่มีทางอื่นพวกเขาต้องการชัยชนะต่อหน้าแฟนๆที่เอติฮัดสเตเดียม สามแนวทางที่นักวิเคราะห์มองว่าเอริกเทนฮากเน้นย้ำลูกทีมในเกมสำคัญนี้ และเพิ่มโอกาสในการทำประตูรวมถึงคว้าคะแนนกลับออกมา อย่างแรกลดความผิดพลาดส่วนตัวครับในแต่ละแดน อย่าเสียบอลกลางทางและเล่นให้แน่นอนในเกมรับ ส่วนเกมรุกเล่นให้รวดเร็ว ใช้จังหวะฉาบฉวยได้ถ้ามีโอกาส อย่างที่สองผู้เล่นทุกคนต้องวิ่งสู้ฟัดวิ่งทุกจังหวะช่วยกันไล่บอล จังหวะไหนเสียแล้วเสียไป อีกคนนึงต้องลงมาช่วยเพื่อนๆ สอดซ้อนซึ่งกันและกัน รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองทั้งจังหวะมีบอลและไม่มีบอล แบ็กต้องช่วยปีก ปีกต้องช่วยแบ็ก และก็มิดฟิลด์ต้องช่วยแบ่งเบาภาระกองหลัง รวมทั้งสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากที่สุดในจังหวะสำคัญ และอย่างสุดท้ายสำคัญมากต่อการทำประตูแมนซิตี้คือจังหวะไหนควรจ่ายก็ต้องจ่าย จังหวะไหนยิงได้ต้องยิง ความคมในการจบสกอร์อาจจะเป็นตัวตัดสินในเกมนี้ครับ การตัดสินใจแค่เสี้ยววินาทีสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลย ถ้าแฟนเพจและแฟนช่องจำได้ ในช่วงกลางสัปดาห์ผมนำวิดีโอที่แมนยูไนเต็ดฝึกซ้อม เน้นย้ำไปที่การยิงประตู เน้นการยิงเล่นทาง และเสียบมุมเป็นหลัก เอามาให้รับชมบางส่วนกันอีกครั้ง ผนึกกำลังเชียร์แบบเข้มข้นเคียงข้างกันในค่ำคืนนี้ที่แมนยูสู้ตายครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ